ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเสริมแกร่ง โดยพิจารณาคว้ากองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ดาร์วิน นูนเยส ซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แม้ว่าทีมของอาร์เนอร์จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-2025 โดยครองตำแหน่งจ่าฝูงอย่างต่อเนื่อง แต่ปัญหาหลักที่ต้องแก้ไขคือประสิทธิภาพในการจบสกอร์ของกองหน้าตัวเป้า ซึ่งถือว่ายังไม่น่าพอใจนัก โดยเฉพาะดาร์วิน นูนเยสที่ยิงได้เพียง 5 ประตูจาก 23 เกมในลีก ทำให้มีกระแสข่าวว่า ลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยตัวแข้งชาวอุรุกวัยออกไป โดยมีแอตเลติโกมาดริดแสดงความสนใจดึงตัวไปร่วมทีม นอกจากฟอร์มของนูนเยสที่ไม่สม่ำเสมอแล้ว อีกหนึ่งกองหน้าตัวความหวังอย่างดิโอโกโชตาก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีนัก ส่งผลให้มีรายงานว่า หงแดงเตรียมเดินหน้าเสริมกองหน้าตัวใหม่ โดยมี 4 ดาวยิงที่อยู่ในเรดาร์การเสริมทัพครั้งนี้ 1. อเล็กซานเดอร์ อิซักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด อายุ 25 ปี ค่าตัวประมาณ 180 ล้านยูโร กองหน้าชาวสวีเดนกลายเป็นหนึ่งในดาวยิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก หลังโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงกับนิวคาสเซิล โดยทำไป 23 ประตูจาก 33 นัดในฤดูกาลนี้ และเป็นหนึ่งในเป้าหมายอันดับต้นๆของลิเวอร์พูล ด้วยศักยภาพและสไตล์การเล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าและตัวริมเส้น ทำให้อิซัคเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับลิเวอร์พูล แต่อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญคือค่าตัวที่สูงถึง 180 ล้านยูโร ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคต่อการปิดดีล 2. มาเทอุส คุนยาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ อายุ 24 ปี ค่าตัวโดยประมาณคือ 60 ล้านยูโร สถิติฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว 15 ประตูจาก 30 นัดรวมทุกรายการ กองหน้าชาวบราซิลย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมวูฟแฮมตัน และสามารถปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยฟอร์มอันโดดเด่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ รวมไปถึงลิเวอร์พูล ข้อดีของคุนย่าคือความสามารถในการเล่นได้หลากหลายในตำแหน่งแนวรุก ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้า มิดฟิลด์ตัวรุกหรือปีก ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับอาร์เนอร์ 3. เลียมดีแลบจากอิปสวิชทาวน์ อายุ 22 ปี ค่าตัวโดยประมาณคือ 45 ล้านยูโร อดีตดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นกองหน้าที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก หลังจากย้ายไปแจ้งเกิดกับอิปสวิชทาวน์และทำไปแล้ว 10 ประตูจาก 21 เกมในพรีเมียร์ลีก ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน บวกกับความสามารถในการทำประตูที่ดี ทำให้ดีแลบถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ของโทมัส ทูเคิลเป็นครั้งแรก หากอิปสวิชไม่สามารถรอดตกชั้นในฤดูกาลนี้ การย้ายทีมของเขาก็อาจจะเปิดกว้างมากขึ้น 4. ชัวเปรโดจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน อายุ 22 ปี ค่าตัวโดยประมาณคือ 55 ล้านยูโร สถิติฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว 14 ประตูจาก 32 นัดรวมทุกรายการ กองหน้าชาวบราซิลรายนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก จุดเด่นของชูเอาเปโดไม่ใช่แค่การจบสกอร์ที่เฉียบคมเท่านั้น แต่เขายังสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีอีกด้วย ทำให้ได้รับการจับตามองทั้งจากเชลซี อาร์เซนอล และลิเวอร์พูล ทั้งนี้ลิเวอร์พูลอาจต้องพิจารณาหลายปัจจัย ทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย แผนการเล่น และอนาคตของกองหน้าที่มีอยู่ ก่อนตัดสินใจเลือกหัวหอกเข้ามาแทนที่ดาร์วิน นูนเยส ซึ่งกำลังมีข่าวย้ายทีมอย่างหนัก